อีกระเทยอ้วนกระเทยควายคอหมูย่างอีสกปรกขาลายเป็นเอดอุ้ยแบบเลิศก็ไม่เป็นไรก็แต่เราจำได้นะว่าใครด่าเราบ้าง
อืมอืม อืม
ที่สุดในชีวิตหนูแล้วอะที่หนูรู้สึกว่ามันหนักอะไรขนาดนี้ทำไมแบบโหแย่จัง
อืมอืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wake Up Call by Coach Im และนี่ก็คือช่วง Impressive Talk นะคะ ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ เป็น อินฟลูเอนเซอร์ตัวแม่แห่งโคราชนะคะ และวันนี้เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจของชีวิตเขามาเล่าสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็โฟโฟนะคะหรือว่ายายสีสีเนาะถ้าแบบในโคราชก็น่าจะรู้จักกันประมาณหนึ่งนะคะที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์นะคะทำทุกอย่างที่ได้เงินสุจริตค่ะเป็นพิธีกรแล้วก็ล่าสุดก็คือคุ้นหน้าคุ้นตากันก็น่าจะเป็นมาทางอินฟลูเอนเซอร์เป็นแบบรับงานรีวิวใดๆทำคอนเทนต์เป็นนางงามด้วยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แบบภูมิใจมากนะคะอยู่บ้านนางงามขี้เมาอยู่กับพี่เอ็มพี่เอื้อนะคะเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ล่าสุดก็จะได้เป็นแชมป์นะคะ Winner โคราชอินฟลูเอนเซอร์ปี 2024 ค่ะ
ว้าว
ตำแหน่งเยอะจังเลย
<laughs> ตำแหน่งเยอะมาก <laughs> งั้นเล่านิดนึงว่าก่อนที่เราจะมาประสบความสำเร็จในระดับนี้เนี่ยตอนเด็กๆชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ยาวอยู่นะคะ
<laughs>
จะขมวดปึ้งให้แล้วกัน
เออ
เมื่อก่อนตอนเด็กชื่อบูมพี่สาวชื่อบีเกิดมาในครอบครัวที่ไม่พร้อมเลยจนเลยใช้คำว่าจนเลยเนาะแล้วก็อยู่กับป้ากับย่าแล้วป้ากับย่าก็เลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กถ้าถามว่ามาเป็นกระเทยได้ยังไงมันต้องไล่มาก่อนเนาะแต่แล้วก็เป็นเด็กผู้ชายนี่แหละเล่นกันแล้วในซอยมีแต่ผู้หญิงต้องเท้าก่อนว่าทำไมถึงได้มาเป็นกระเทยเนาะแล้วมันก็จะเป็น
อืม อืม อืม
step ไปนะกระเทยเนี่ยไม่ได้แบบว่าถุยน้ำลายใส่กันนะไอใส่กันแล้วเป็นนะคะทุกคนดังนั้นเลิกบอกว่าไปเลิกเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้เนาะแต่เดี๋ยวนี้เปิดกว้างแล้วแต่ถ้าสมัยหนูย้อนไปตอนเด็กเนี่ยคือมันไม่ได้เปิดกว้างขนาดนี้เล่นพ่อแม่ลูกเราไม่ได้เป็นลูกชายเราได้เป็นแม่อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาวางบทยังไง
แล้วติดกัน เออ อืม อืม เออ เออ
เล่นเซเลอร์มูนมีทักซิโดตัวผู้ชายเราไม่ได้เป็นเราได้เป็นเซเลอร์วีนัสไปโรงเรียนเขาเล่นกิจกรรมผู้ชายอะไรเงี้ยเตะบอลอย่างเงี้ยเราเคยไปเล่นแล้วมันเจ็บแต่ชอบไปนั่งเล่นโซ่กับผู้หญิงแล้วเหมือนเวลาแบบมีพี่สาวป้าซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ให้ก็ต้องซื้อ2ตัวจะเล่นด้วยกันมันก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเรารู้สึกเราชอบว่าอยู่กับผู้หญิงเป็นแบบนี้มันรู้สึกแบบมันดีจังรู้สึก
อืม
happy ปลอดภัยไม่เจ็บไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยตอนเด็กเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างพี่อิมคือเยอะมากเลยเนาะ
อืม อืม
ด้วยความที่ว่าบ้านเราจน
อืม
เราก็จะเริ่มตั้งแต่แบบถ้าสมัยตอนเด็กเลยกับพี่สาวเนี่ยช่วงวันสงกรานต์จะไม่ได้เล่นนะเคยแบบว่าไปเก็บขวด
อืม อืมอืม
สงกรานต์เนาะมาได้ตังค์เนาะตั้งแต่เด็กประถมเลยนะ
อืม ทำทุกอย่างที่ได้เงิน
ทุกอย่างที่ได้เงินเลยค่ะแล้วก็ไล่มาทำงานตั้งแต่ป.6 ไปเฝ้าร้านเกมต้องย้อนไปก่อนคือความเป็นกระเทยของเราเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้หรอกว่าการเป็นกระเทยเนี่ยมันต้องดูแลตัวยังไง
อืม
ให้สวยให้ผิวดี
อืม อืม
อันนี้แนะนำน้องๆนะคะว่าการเทคยาคุมหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยควรอยู่ในการดูแลของคุณหมอนะคะไม่ควรกิน ตามกันเองเพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องสุขภาพปัจจุบันไม่ได้
อืม
take แล้วนะคะแต่ว่ายังสวยอยู่
<laughs>
ต่อเนาะคือนั่นแหละค่ะเราก็ไม่รู้ว่าต้องดูแลตัวยังไงหรอกแต่ว่าสิ่งที่เรารู้คือเราต้องหาเงินช่วยป้ากับย่า
อืม อืม เขาขอให้เราไปทำงานไหมหรือว่าหนูอยากไปทำงานเองค่ะ
ไม่เคยขอค่ะไม่เคยขอเลยแต่เรารู้สึกว่า
เหรอ โอ้ย
คือเขาไม่มีตังค์อะค่ะเขากู้บังอย่างเงี้ยบังมาเรียก
เออ เราก็พอรับรู้สถานการณ์การเงินในบ้านเราก็เลย
เรารู้เรารู้เรา
รู้เลยว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างแบบนี้
ใช่แล้วก็พอเริ่มขึ้นมัธยมมาค่ะอันนี้รวบแบบรวบเร็วนะก็ไปขายของอยู่ไนท์บาซ่าแต่ก่อนตอนเด็กๆสมัยก่อนมันจะบูมเนาะขายเสื้อเป็นลูกจ้างขายรองเท้าขายนู่นขายนี่ทำทุกอย่างที่ได้เงิน
ได้ทักษะพิธีกรมาถึงวันนี้
อาจจะ
<laughs> ขายเก่ง
ค่ะอาจจะก็คือผ่านความลำบากมาเยอะมากอ่ะพี่อิมจนแบบว่าแล้วพอเราเริ่มโตหน่อยมาเข้ามหาลัยก็เริ่มเปลี่ยนจากเป็นพนักงานขายของมาทำแบบเริ่มไว้ผมได้ก็เริ่มมาทำเป็น
อืม อืม
feel แบบไปเสิร์ฟร้านดื่มร้านนั่งอาหารกลางคืนื
อ ม
ก็ยก step ขึ้นมานิดนึงได้แต่งตัวสวยขึ้น
อืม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  อืม
แล้วก็ถ้าถามว่าทุกอย่างที่มันขับเคลื่อนชีวิตหนูมาพี่อิมมันเป็นเรื่องเงิน
อืม
ล้วนๆมันไม่ได้เป็น feel ที่แบบว่าเราจะต้องเป็นคนที่แบบว่าดีขึ้นเพื่ออนาคตอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมาในจุดที่มันไม่ได้มีเงินเราก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองอะหาเงินให้ได้
ลองเล่าสักเหตุการณ์หนึ่งที่เราจำได้ในวัยเด็กว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกเลยว่าอันเนี้ยคือโคตรจนเลยว่ะฉันต้องออกไปทำงานอันนี้เดี๋ยวนี้แล้วเงี้ยอืม
มัธยมเลยคืออย่างที่บอกค่ะบ้านหนูไม่ได้มีตังค์แล้วสมัยก่อนรีดผ้าอย่างเงี้ยย่าหนูยังใช้เตารีดที่เป็นแบบ
เตาถ่าน
ไม่โอ้โห
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะอัน
หนักมาก
อยุธยาแล้วค่ะอันนั้นเก่าไปค่ะดูบุพเพสันนิวาสเยอะคือเป็นเตารีดที่แบบว่าไม่ได้เหมือนทุกวันเนี้ยที่มันเป็นแบบไอนงไอน้ำอะไรอย่างงี้
ไอ้น้ำอ่าอืม
เสื้อนักเรียนก็มี2ตัวแต่ว่ากางเกงจะมีตัวเดียวกลับมาก็ต้องซัก
อืม ซักแล้วซักอีกซักแล้วซักอีก
ใช่ค่ะรู้สึกว่าก็ลำบากนะตอนนั้นแล้วก็คือหนูเป็นคนน้ำเหลืองไม่ดีด้วยแล้วเป็นกระเทยด้วยสมัยก่อนอ่ะใครบอกว่าเดี๋ยวนี้บูลลี่หนักจะบอกว่าเมื่อก่อนหนักกว่านี้เยอะแล้วเมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้เป็นสภาพนี้ตอนเด็กเด็กผู้ชายคนนึงไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีตังค์
อืม อืม อืม
สมัยก่อนหนูอยากซื้อครีมหนูต้องเก็บตังค์3วันเลยนะขวดละ29 บาทคือเจียดจากไปโรงเรียนวันละ40อย่างเงี้ยพอเราใส่เสื้อผ้าซ้ำๆคอเสื้อมันก็จะเหลือง
อืม อืม
รักแร้มันก็จะเหลือง
อืม
แล้วพอเราไปเรียนเราก็จะถูกแบบบูลลี่แบบอีคางคกพร้อมก่อนอ้วนด้วยค่ะตอนม.ต้นมัธยมอ้วนอีคางคกอีกระเทยอ้วนกระเทยควายคอหมูย่างอีสกปรกอะไรเงี้ยขาลายเป็นเอดอุ้ยแบบเลิศ
คือ
แล้วหนูอยู่มาได้อ่ะ
รวมรวมฮิตเลย
ใช่แล้วหนูอยู่มาได้เพราะว่าตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรก็โอเค
อืม พูดพูดอะไรก็พูดไปอืมอืม
แต่เราจำได้นะว่าใครด่าเราบ้าง
อืมอ่าทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะเออ
เราจำได้หมดทุกวันนี้เจอค่ะเจอก็มองแบบ
เชิดใส่อ่า
มันก็ไม่เชิญค่ะแต่ก็อ๋อก็นี่เหรอมึงที่ด่ากูตอนนั้นโอเคดูกูสิคะ
<laughs> เออ
ด่ากูเยอะเลยนะเป็นไงบ้างชีวิต อะไรแบบนี้ก็เป็น
อ่า
feel เนี่ยค่ะมันแย่เยอะอะค่ะถ้าในความจนแต่ถ้าเกิดเป็นใน part ความรู้สึกแย่สุดน่าจะเป็นช่วงประมาณตอนอายุ25ปีพี่อิมเชื่อเรื่องเบญจเพสไหมคะ
บ้างมีบ้างอ่าอ่าบ้าง
บ้างบ้างใช่ไหม หนูก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อมากขนาดนั้นแต่ว่าตอนที่25เนี่ยป้าที่เลี้ยงก็เสียย่าที่แบบรักเรามาก
อืมอืม ก็เหมือนคุณแม่เลย
ใช่ค่ะเพราะหนูเรียกเขาว่าแม่เขาไม่หนูไม่ได้เรียกเขาว่าป้า
อืม
แล้วหนูอะคืออยู่บ้านเช่าไม่ได้มีตังค์ปีนั้นย้ายบ้านประมาณ4รอบรถมอไซค์ไม่มีรถยนต์นะมอไซค์ก็น้ำท่วมไปตลาดแล้วก็จอดไว้รถก็พังแบบปีนั้นคือที่สุดในชีวิตหนูแล้วอะที่หนูรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมแบบมันหนักอะไรขนาดนี้ทำไมแบบ
อืมอืม
โหแย่จัง
อืมตอนอายุ25ตอนนั้นทำงานอะไร
ตอนนั้นหนูบินไปต่างประเทศ QPR ทำมาหมดทุกอาชีพพิมพ์ให้ไล่อาชีพมาทุกคนคือเป็นพนักงานขายของขายตามตลาดเฝ้าร้านเกมมาขายข้าวไข่เจียวหน้าร้านเหล้าขายปลาหมึกย่างเป็นพนักงาน
อืมอืมอืม อืม
PR ขายลมคือทำมาเยอะมากพี่หนูเลยกลายเป็นคนที่แบบเหมือนมีภูมิต้านทานดีอะเวลาทำงานอะไรมันก็เหมือนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
อืม มีทักษะรอบด้านด้วยนะทำได้หลายอย่าง
ใช่ใช่ใช่ คือทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้นะคะไม่อยากให้แบบว่าทำไมต้องมาเล่าชีวิตดราม่ามาเรียกความสงสารการรับมือของโฟโฟอ่ะอันนี้บอกตัวเองนะว่าถือว่าเก่งแล้วที่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้อ่ะคือทุกคนอ่ะมีปัญหากันหมดปัญหาเราอ่ะมันไม่เหมือนกันแล้วมันก็ไม่เท่ากันบางคนเจอแบบโฟอาจจะแบบเป็นซึมเศร้า
อืม ล้มไปแล้วอ่า
ล้มไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยแต่คืออยากแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าเบื้องหน้าที่ทุกคนเห็นในโซเชียลเนี่ยลงรูปสวยๆทำคอนเทนต์ตลอดยิ้มแย้มสร้างรอยยิ้มตลกโพสต์ขบขันอะไรเงี้ย
อืม อืม ยิ้มแย้มสดใสอืม ฉันก็เจออะไรหนักๆมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะมันไม่ได้แปลว่าชีวิตเรามันจะไม่ได้มีเบื้องหลังที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแต่ก็มาเล่าให้คุณฟังว่ากว่าจะมันมีวันเนี้ยมันเจออะไรมาเยอะนี่แค่ส่วนหนึ่งด้วยซ้ำนะคะ
มี moment ไหนที่เราจำได้บ้างว่าเฮ้ยนี่ฉันมาไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องโอกาสอะพี่อิมคืออย่างที่บอกว่าพอหนูอะเกิดมาในบ้านที่มันแบบไม่ได้พร้อมอะไรเงี้ยคุณย่าสอนว่าเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเป็นคนดีอย่าไปโกงใคร
อืม
สุจริต แกสอนแค่นี้เลยจะเป็นกระเทยเป็นอะไรเป็นไปเลยถ้าช่วงพลิกผันคือหนูอะด้วยความทะเยอทะยานที่มันจะต้องมีให้ได้อะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันมีเวทีประกวดกระเทยเวทีหนึ่งค่ะพี่อิมแล้วหนูอะไปประกวดตอนนั้นหนูมีตังค์แค่มัน400หนูต้องนั่งรถตู้จากบขส.ไปขอนแก่นเพื่อไปประกวดแล้วไปนอนห้องเพื่อนเอาแต่มีแค่ 400 บาทไม่มีตังค์จริงพี่อิมเมื่อก่อน
อืม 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 อืม
เบนก็ไปส่งขึ้นรถพอเบนไปไม่ได้เพราะไม่มีตังค์แต่หนูอยากไปประกวดมากสรุปหนูได้เข้ารอบภาคอีสาน
อืม อืม
จากความสามารถของตัวเอง
อืม
ตัดเพลงเองซ้อมเต้นอยู่ที่ห้องเช่าเองได้เข้ารอบภาคอีสานมันเลยกลายเป็นเปิดประตูให้หนูไปเจอ connection ที่ดีขึ้นจากผู้ใหญ่จากเพื่อนที่เขามาจากที่อื่น
Connection ที่ดีขึ้น อืม
หลังนั้นหนูก็เลยมี connection ของทางช่อง7ได้ไปเต้นเป็นแดนเซอร์ช่อง7 ประมาณตอนหลายปีแล้วค่ะตอนนั้นได้ยินเยอะมากดีใจมากค่ะ
อืมอืม อืม หรอแล้วแบบชีวิตเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เทป เยอะ ก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนค่ะแต่มันเยอะกว่าที่หนูเคยทำมาแล้วตอนนั้นไม่มีรถก็นั่งรถจากบขส.ขึ้นรถไปแล้วก็ไปลงหมอชิดต่อรถนั่งไปนู่นมาพูดถึงเรื่องที่ว่ามาทำพิธีกรแล้วกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า กรุงเทพ อืม อืม อืม
มาได้ยังไงหนูเต้นออกอีเวนต์เยอะ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่พูดได้อะ rate พิธีกรอะมันเยอะกว่าเต้นของโคราชในสมัยนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดฉันอยากมีเงินฉันอยากมีรถส่งรถจ่ายค่าบ้านเองได้ฉันก็ต้องฝึกตัวเองดูแลตัวเองให้สวยขึ้นอันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่ๆ
อืม
MC สมัยก่อนหลายๆคนเลยที่แบบว่าเขาทำมาตรฐานไว้ดีมากแล้วก็มีเขาเป็น role model ก็เลยได้ปรับมาฝึกพิธีกรแล้วก็ทุกวันนี้ก็ทำพิธีกรมาโอ้ นานเหมือนกัน ได้เงินแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ได้แค่เงินนะคะมันได้ภาพแบรนด์ของเรา
เออ อืม
ได้เรื่องแบบสุขภาพการดูแลตัวเองผิวพรรณใดๆคือมันเหมือนรักตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะให้มาแลกกับเงินเวลาใครบอกว่าไม่ต้องสวยหรอกมันไม่ได้สำคัญสำคัญค่ะในประเทศไทยเป็นแบบนี้จริงๆ
อืม อืม ถ้าใครจ้างโฟโฟอ่ะคือจัดเต็มเกินแบบคุ้มค่าเกินราคาทุกครั้งเลยที่เราตัดสินใจไปประกวดนางงามเวทีแรกนั่นคือแบบประตูเลยสู่โอกาสใหม่ๆ
คุ้มแน่นอนคุ้มแน่นอนค่ะ อ่า ใช่ค่ะเท้าความต่อปุ๊บพอหนูเป็นพิธีกรใดๆมาเราก็รู้สึกว่าชีวิตกูนี่คือมันทำมาหมดละ
อืม อืม
มันอยู่ในจุดที่ passion ที่เราจะใช้ชีวิตต่อ
ทำจนเป็นหมดแล้วมันเบื่อแล้วใช่ไหม
มันใช่ทำโชว์ก็ทำมาแล้ว
ท่าเดิมท่าเดิม
แดนเซอร์ก็เป็นมาแล้วพิธีกรก็ได้ทำมีงานอยู่ตัวทุกอย่างโอเคแล้วพักหลังมาหนูชอบดูประกวดนางงาม
อืม อืม อืม
ชอบดูมากแต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่ายิ้มไม่ได้สวยเรารู้สึกว่าตัวเองไม่สวยแต่คนอื่นจะมองว่าเอ้ยเราดีแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดใครคิดว่าโฟเป็นคนมั่นใจอ่ะเราอ่ะไม่ได้เป็นคนมั่นใจในตัวเองเราเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองหนูไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะแต่หนูเชื่อมั่นในตัวเองว่าถ้าวันนี้ฉันจะออกไปฉันทำแบบเนี้ยมันเลิศคือเราคิดมาแล้วเนี่ยแหละค่ะแล้วพอจะมาประกวดนางงามปุ๊บก็ดูนางงามเยอะมากจนบ้านนางงามขี้เมา
อืม อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าเจ้าของ
ขี้เมา
ไม่ได้เมานะคะหนูก็ไม่ได้เป็นคนขี้เมา
<laughs> ตั้งชื่อเฉย
มันเป็นชื่อบ้านของเรานะคะคือย้อนไปก่อนหน้าเนี่ยปีก่อนหน้าหนึ่งคือปีกัทิยานะคะที่อยู่กับพี่ๆแก๊งฮิวหวีนะคะเขาไปประกวดกับบ้านพี่เอ็มแล้วหนูก็นั่งดูอยู่ที่บ้านชีวิตกะทิอ่ะพี่เอ็มคือทัดใจหนูมากคือผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่ากะทิก็แบบ ไปได้แล้วชีวิตกะทิก็ทัดใจคนอีกเยอะเลยอ่ะ
ๆอืม อืม
มันเป็นเหมือนการทำลายแบบ
ความกลัวเนอะ
ความกลัวแล้วก็ความที่ทุกคนคิดว่าการจะเป็นนางงามต้องสูงต้องเอว23ต้องผมยาวถึงกลางหลังต้องผิวดีทุกอย่างแต่ไม่ใช่ว่ากะทิไม่สวยนะกะทิคือเขามีความเป็นแบบเป็นตัวเองอ่ะเป็นความเป็นเอกลักษณ์อ่ะคือเดินมาแล้วรู้ว่าเป็นกะทิเลยอะไรเงี้ยแล้วเชื่อไหมทุกวันนี้หนูเจอกะทิอย่างเงี้ยหรือว่าตอนที่หนูไปประกวดหนูยังพูดเลยว่าที่หนูมาปีนี้ส่วนหนึ่งคือกะทิเลยกะทิ
อืม
present ความเป็นตัวเองดีมาก
เขาเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น
ใช่เป็นแรงบันดาลใจให้หนูมากๆที่จะมาประกวดด้วยแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกคือพี่เอ็มมาเล่นคอนเสิร์ตที่โคราชแล้วก็เจอกันแล้วหนูก็เลยบอกแกว่าแต่ถ้าแม่ประกวดนางงามหนูจะไปลงนะ
อืม อืม อืม
นั่นแหละค่ะรูป story นั้นก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยปีนี้แหละน่าจะพร้อมแล้วก็คือประมาณ2ปีที่แล้ว
ไปขึ้นเวทีประกวดอีกรอบหนึ่งอืม
ใช่ใช่ค่ะรู้สึกว่าฉันอยากเป็นนางงามจังเลยอ่ะกูว่ากูทำได้เพราะกูก็ใส่ส้นสูงมาตลอดกูว่ากูเดินได้คืออยากบอกทุกคนเนาะถ้าอยากทำอะไรอ่ะทำอย่าไปคิดว่าทำไม่ได้ตอนแรกหนูรู้สึกว่าที่คิดก่อนลงจะยังไงดีวะ
จะได้ไหมอืม
มันต้องใช้อะไรบ้างใครจะดูแลเรา
อืม
เชื่อไหมว่าพิมพ์ว่าการประกวดนางงามทำให้หนูเห็นอย่างนึงเลยว่าคนในโคราชรักหนูเยอะมากที่แบบเป็นเพื่อนในเฟซบางคนไม่เคยกดไลค์นะผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะเอ็นดูหนูมากๆเลยตอนที่หนูไปประกวดบ้านนางงามขี้เมาอ่ะคือการประกวดนางงามมันใช้เงินเยอะต้องไปประกวดที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่เลี้ยงช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยอันนี้หนูอยากพูดขอบคุณนิดนึงได้ไหมคะคือหนูอยากขอบคุณมากๆเลยคือตั้งแต่พี่เลี้ยงหนู ที่พาไปประกวดบ้านนางงามขี้เมา ขอบคุณสปอนเซอร์ในโคราชมากๆในวันนั้นคือหนูไม่ลืมเลยหนูจำได้หมดเลยว่าใครช่วยเราเรื่องบ้างค่าใช้จ่ายสปอนเซอร์ใดๆอ่ะมันทำให้เห็นเลยพี่บางคนทักไม่เคยคุยนะคะทักมาหาหนูแล้วโอนเงินช่วยค่าน้ำมันค่าเดินทางใดๆคือแบบจริงๆค่ะ
นางฟ้าจริงๆเลย <laughs>
จริงคือเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแบบแล้วพอหนูถามทำไมถึงช่วยหนูบางคนบอกว่าเห็นหนูทำงานมานานแล้วแล้วขยันจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเลยทำคอนเทนต์สนุกๆให้คนดูมาตลอดเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็อยากสนับสนุนเราในเรื่องการมาทำตามความฝันก็เลยกลายเป็นไปประกวดกับบ้านนางงามขี้เมาแล้วก็ประกวดครั้งแรกนางงามแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็ได้ตำแหน่งเลย
อืม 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 ยินดีด้วยเยี่ยมสุดยอดเย้
เย่
สมกับที่ทำงานหนักและตั้งใจทุ่มเทกับทุกเรื่องจริงนะคะ
ครั้งแรก ค่ะ
อ่ะปัจจุบันนี้ก็คือเป็น content creator ด้วย
ใช
แล้วก็รับรีวิวอะไรต่างๆพูดถึงคนทั่วไปที่อยู่ดีๆเขาอยากจะลุกขึ้นมาเป็น
่
influ สักคนหนึ่งเนี่ยโฟจะบอกอะไรเขาบ้าง
อย่างแรกเลยคือถ้าอยากบอกก็คืออย่าตั้งราคาหรือว่าอย่าตีมูลค่าของตัวเองต่ำเกินไปค่ะ
อืม
เราปฏิเสธบ้างก็ได้ไม่จำเป็นต้องรับทุกงานเพื่อให้ตัวเองมีงานอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการที่หนูจะมาเป็นอินฟูคืออย่างที่บอกว่าหนูจะมาใช้คำว่าอินฟูอ่ะหนูทำคอนเทนต์มาตั้งนานแล้ว
อืม อืม
ตั้งนานก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ยุค TikTok ที่จะมาแรกๆซะอีกคืออย่างแรกคือต้องทำเพราะรักและเมื่อไหร่ก็ตามที่จะผ่านมาเป็นอินฟูในการรับงานนะคะคืออย่าตีราคาตัวเองต่ำคือบางคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ไงคืออย่างหนูเนี่ยทุกวันนี้หนูสามารถตีราคาตัวเองได้เพราะว่าอะไรหนูมารับงานรีวิวหนูมาเป็นอินฟูอันดับแรกคือกว่าหนูจะสวยขนาดนี้หนูหมดไปกี่บาทกว่าหนูจะหุ่นดีขนาดนี้เข้ากล้องแล้วหนูยังโอเคอยู่หนูหมดไปเท่าไหร่กับการเหนื่อยมีวินัย
อืม ทุกอย่างเป็นต้นทุนนะจ๊ะเอออืม
ใช่ค่ะ การที่หนูไปประกวดนางงามหนูขึ้นไบโอหนูขึ้นโปรไฟล์หนูเนี่ยหนูหมดไปเท่าไหร่ใดๆก็ตามเนี่ยหนูหมดไปเยอะมาก
อืม
ดังนั้นการที่หนูจะไปเป็นอินฟูรับงานอย่างเงี้ยหนูจะ เหมือนคนอื่นไม่ได้แต่ลูกค้าก็ happy ที่จ้างเราแล้วก็ถ้าถามว่าอยากแนะนำยังไงนะคะอันดับแรกเลยถ้าเกิดแนะนำ trick ง่ายๆเลยถ้าอยากมารับรีวิวหรือมาเป็นอินฟูไม่ได้หวังเรื่องเงินทำเพราะรักเพราะชอบไม่ยากเลยค่ะมีกล้องสักอันนึงแล้วก็มีใจรักที่อยากทำเพราะเมื่อก่อนหนูก็เป็นทำคอนเทนต์แรกๆพิมพ์คือมันไม่มีคนดูสิ่งสำคัญในการจะมาเป็นอินฟูหรือว่าจะมารับงานพวกนี้คือการทำตัวตนให้ชัดเจนก่อนค่ะแต่ก็ใช้เวลาเหมือนกัน
ขยันทำไปเรื่อยๆ
ขยันทำเรื่อยๆค่ะแล้วก็พยายามเราสามารถไปดูคนเก่งได้
อืมอืม อืม
เราสามารถไปดูดาราศิลปินไอดอลคนที่เราชอบได้หรือว่าอินฟูที่เขาเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศแต่ว่าอย่าไปเป็นแบบเขา แค่เอาเขามาเป็น inspiration ในการแบบอ๋อเขาทำคลิปแบบนี้ดีจังแบบนั้นดีจังสุดท้ายแล้วคนที่เขาดังมากๆหรือว่าใครก็ตามอะค่ะคนเข้าไปดูคลิปอะเพราะว่าตัวตนของคนคนนั้น
อืม
เหมือนบางทีหนูลงคลิปเดินเฉยๆอะไม่ได้ทำอะไรเลย
เดินเฉยๆ
คนก็ดู เพราะว่ามันเป็นตัวตนเราอ่ะ
เออ
เหมือนที่หนูบอกอ่ะคือหนูก็ทำงานหนักมากๆ
อืม
คิดคอนเทนต์เยอะมากๆเหมือนกันแล้วก็ลงทุนลงแรงทุกอย่างแบบในการใช้สมองเยอะเหมือนกันอาจจะเป็นโรคประสาทได้ค่ะถ้ามาใส่ทำคอนเทนต์มันก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่าทำไปเรื่อยๆดีกว่า
ที่โฟเล่ามาตั้งแต่วัยเด็กเนาะว่าทำทุกอย่างที่ได้เงินแล้วก็ทำเพื่อแลกเงินเท่านั้นนะเป้าหมายชีวิตตอนนี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะค่ะ เป้าหมายชีวิตตอนนี้ของหนูก็คือแค่ไม่มีหนี้สินเพราะหนูยังต้องส่งรถอยู่รถที่ใช้กระบะซิ่ง <laughs> กระบะซิ่งคู่ชีวิตนะคะก่อนหน้านี้เคยเกือบจะได้ซื้อที่แล้วพี่อิมแต่ว่ามาเจอโควิดเราก็เลยอาจจะต้อง
อืม
กำเงินเอาไว้ทุกวันนี้หนูยังไม่ได้มีบ้านอยู่นะคะอันนี้ต้องบอกทุกคนเผื่อใครจะคิดว่าแบบอุ้ยเขามีบ้านมีรถไม่ได้มีนะคะยังเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำเป็นฟรีแลนซ์ยังสร้างตัวเหมือนกันก็เลยยังต้องทำงานหนักเป้าหมายชีวิตหนูสูงสุดก็คือ
อืมอืม ยังสร้างตัวอยู่ยังสร้างตัวอยู่
รถไม่ต้องส่งแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็มีที่มีบ้านของตัวเองไม่ต้องหลังใหญ่ที่จริงหนูชอบอยู่อะไรที่เป็นแบบข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ มีที่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อืม
อยู่แบบแก่ๆอย่างนั้นนะคะแบบชอบอันนี้จริงๆนะพูดง่ายๆเลยค่ะ
<laughs>
feel แบบ ซันมูนรีสอร์ท
เอาขาย ไม่ได้เป็นบ้านสองชั้นอย่างนั้น
พูดถึงป่า
ชอบธรรมชาติชอบธรรมชาติ
ชอบธรรมชาติทุกคนที่นู่นไม่ได้มีบ้านปูนบ้านไม้นะทุกคนได้มีโอกาสได้ไปทานอาหารมา
อ่า
คือชอบความธรรมชาติแบบนั้นมาก
เออต้นไม้เยอะๆอืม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 
ชอบต้นไม้ชอบป่าชอบอะไรแบบคือหนูเนี่ยแหละค่ะบ้านป่าชีวิตที่คิดแค่นั้นเลยเพราะว่าถ้ามาในสายนางงามหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูอยากประกวดแล้วแต่ว่าไม่ได้ว่าจะแขวนส้นสูงนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดพี่เอ็มพี่เอื้ออยากให้เราไปลงเงี้ยไปเราฟังเขามากๆอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นพ่อเป็นแม่อีกคนนึงเลยก็ได้ที่เคารพมากๆเลยเพราะว่าญาติผู้ใหญ่หนูก็ไม่ได้มีเหลือแล้วณตอนนี้ค่ะที่แบบใช้คำว่าครอบครัวกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม
ถ้าถามว่าสายนางงามถ้าอยากได้ก็คงจะมีมงนางสาวขี้เมาค่ะซึ่ง
<laughs>
ปีก่อน <laughs> ได้ที่3ค่ะปีล่าสุดค่ะได้ที่2ค่ะแพ้ว่านใสค่ะแต่ปีหน้านี่แหละอีกมงนึงที่อยากได้คือมงของนางสาวขี้เมาค่ะ
เออ อืม อืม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 เนื่องในเดือน
สายนางงาม
Pride Month นะคะสิ่งที่โฟโฟภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตคืออะไร
ค่ะ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตหนูคือหนูเป็นกระเทยที่ไม่เคยเล่นยาเสพติดเลยแล้วก็ไม่เคยโกงเงินใครเลยไม่เคยมีประวัติเสียเลยค่ะหนูเป็นคนที่ไม่ได้มีตังค์หาเช้ากินค่ำไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนอะทุกวันนี้มันมีข่าวให้เห็นเยอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องโกงเงินขโมยของหรือว่าไปติดยาส่วนมากปัญหาที่มาส่วนนี้คือคนติดเที่ยวไปซื้อยาไปเล่นยาไม่มีตังค์กู้เงินมันเป็น step ไปค่ะ อีกหนึ่งอย่างคือหนูไม่เคยเล่นพนันเลยไม่เคยคิดจะเล่นพนันเลยหนูไม่เคยคิดจะรวยกับอะไรตรงนี้เลย
อืม อืม
เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กคือป้าชอบเล่นหวยแล้วก็เรื่องยาเสพติดส่วนหนึ่งที่อาจจะฝังใจและจำคือน้ากับแฟนน้าค่ะเขาชอบกินเหล้ากินอะไรกันแต่ไม่ได้โทษคนกินเหล้านะหนูก็กินในบางหนูโตแล้วหนูกินตอนที่เราเป็นเด็กมากๆค่ะเขาดื่มหนักแล้วเขาทะเลาะ
อืม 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 อืม
ตีกันให้เราเห็นด้วยตั้งแต่เด็ก
อืม
เรารู้สึกว่ามันไม่เลิศ
อืม
อันนี้คือหนูขยายความให้ค่ะ แบบว่า
อืม
นั่นแหละค่ะ คือเราไม่เคยชีวิตนี้ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเล่นยา ไม่เคยเล่นพนันเหล้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่ม
สายขาวจริงๆแหละเออ
ดื่มดื่มแต่ว่ายาไม่เอาพนันไม่เอา
อืม
เพราะว่าเราเห็นมาตลอดว่าบังมาตามที่บ้าน แม่เราอะป้าเราอะ
อืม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 
มันเป็นยังไงหมายถึงอันนี้แบบในครอบครัวโฟนะคะ
<laughs> อ่า
แต่ว่าหลายคนก็น่าจะโดนโกงอยู่โดนบิดโดนอะไรเยอะทุกวันนี้ยังเห็นเลยดูเลยมองว่ามันเป็นปัญหาหนึ่งที่คนเจอเยอะเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย
อืม หลังจากเราได้ฟังเรื่องราวชีวิตของโฟโฟแล้วนะคะก็โฟโฟก็ทำมาหลายอาชีพนะคะแล้วล่าสุดตอนนี้ได้ตำแหน่งเป็นผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์นครราชสีมาเย้ ยินดีกับการเติบโตไปอีกขั้นของโฟโฟด้วยนะคะก็
ค่ะก็ฝากน้องๆนะคะสำหรับปีนี้ใครมาดูคลิปนี้นะจ๊ะอยากจะลดชูนะคะมิสแกรนด์นครราชสีมาปี 2026 นะคะผู้จัดการโฟโฟพร้อมดูแลแบบ 100% แล้วก็สัญญากับคนโคราชเลยว่าปีนี้จะเปิดประตูให้คนโคราชให้ได้
ปังแน่นอนได้มงอะไรมาสักอย่างแล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะต้องแนะนำแบบมิสแกรนด์ด้วยนิดนึงชิพาลาดาราดาวดีผู้จัดการกองมิสแกรนด์นครราชสีมา
<laughs> อืม
2026
เย้ปีหน้า
เริ่มเลยเริ่มเลย
<laughs> ให้โฟโฟฝากช่องทางการติดตามนิดนึงนะคะเผื่อแวะไปให้กำลังใจกันค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้จนจบนะคะสามารถมาติดตามโฟโฟได้นะมานั่งคุยนี่อาจจะมีความติดแกรมนิดนึงเนาะด้วยลุคด้วยอะไรนะคะแบบจัดเต็มให้พี่อิมเนาะ แต่ความจริงก็เป็นคนเฮฮาเป็นคนปกติเหมือนที่ทุกคนเป็นกันนี่แหละถ้าช่องทางติดตามถ้าเกิดFacebook
<laughs>
นะคะสามารถ search ภาษาไทยได้เลยค่ะทิพทาราดาราดาวดีนะคะชื่อนี้หมานมากเลยแม่
ชื่อเลิศมากอ่ะชื่อเลิศมากใช่ไหม
เปลี่ยนเองตั้งเองเลิศปะ ทิพทาราทิพ
ทิพทิพธาราแล้วดาราดาวดีด้วย
ตีความหมายเองนะขอแป๊บหนึ่งนะนิดนึงได้ปะ
เออ
ขอก่อนฝากต่อนะทิพทาราหมายความว่าอะไรทิพไปถึงแบบน้ำทิพทาราใส่น้ำให้มันเย็นเพราะชื่อเก่าหนูว่าชื่อกฤษณะแก้วสว่างชื่อไม่ดีหมายถึงว่ามันพอมาดูเลขเนาะ
<laughs> อ่า อ่าอ่าน้ำทิพย์ อ่า
มันไม่ดีนะตอนนั้นที่เรา
อ่าไม่หมานไม่หมาน
ไม่หมานเนาะชื่อเดิมเลยนะกฤษณะแก้วสว่างบุมบามทิพทาราก็คือแบบใส่น้ำดาราก็คือดารา
เออ อืมดวงอ่า
ดังโดดเด่น ดาวอยู่บนท้องฟ้า
เออ
ดีก็คือดีทุกเรื่องหนูตีความเอง
เออเออ เออ
ก็เลยเป็นชื่อนี้นะคะ Facebook นะคะ
เลิศสุดปังสุด
Instagram นะคะ FOCUSCCF นะคะ Focus CCF นะคะแล้วก็ถ้าเกิด TikTok ค่ะ search ยอยักษ์ไม้หันอากาศยอยักษ์แล้วก็เลข4 2ตัวหรือว่า search 44ก็ขึ้นเลยเพราะว่าเป็นคนเดียวในประเทศไทยเลยที่ใช้ชื่อนี้
ที่ตั้งชื่อตัวเองด้วยตัวเลขสองตัวเออ
ใช่ ค่ะก็ประมาณนี้ฝากทุกคนมาติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะคะคอนเทนต์ที่โฟลงก็จะมีหลายอย่างเลยทั้งเรื่องแบบว่าความบันเทิง entertainment สนุกการให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจใดๆอย่างเงี้ยคือลงแทบทุกอย่างเลยถ้าเกิดใครอยากจะจ้างโฟโฟนะคะก็จ้างได้แนะนำว่าให้ทักมาคุยกันก่อนได้เลยค่ะถามว่าราคามันแรงไหมมันสูงไหมถ้าสอบตัวหนูเหมือนที่หนูพูดไปก่อนที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แพงเลยถ้าเกิดว่าได้หนูไปทำงานเพราะว่าหนูเป็นคนทำงานเต็มที่ทำงานคุ้มลงงานไวด้วย
อืม
ไม่ว่าสั่งอะไรก็ทำได้ตามบีฟแล้วหนูไม่ได้เป็นคนที่แค่มายืนพูดหน้ากล้องอย่างเดียว แต่หนูเป็นคนที่คำนึงถึงว่าก่อนทำงานแล้วก็ feedback หลังจากที่เราทำให้ลูกค้าค่ะ มันไม่ใช่แค่การรับเงินแล้วจบค่ะมันเป็นการที่เรามีแบบ
อืม
connection ต่อๆกันไปในอนาคตด้วยไงค่ะถ้าเกิดอยากได้งานที่คุ้มคุณภาพงานไวตรงปกไม่จกตาก็ต้องจ้างยายซีซีค่ะ
อืม ขอบคุณโฟโฟมากนะคะสำหรับวันนี้ยินดีที่ได้
ขอบคุณค่ะ
โฟโฟมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะคะขอบคุณที่มาแบ่งปันเรื่องราว
ขอบคุณพี่อิมด้วยนะคะ พี่อิมก็เป็นพี่ที่แบบเห็นกันมานานมากๆเลย เพราะว่าเรามาเดินตลาดนี้ตั้งแต่หัวเกรียน หนูมาตั้งนานแล้วนะพี่อิมแบบนานแล้ว
เออเออเออ
แล้วก็มาตลอดตลาดนี้ก็ตลาดกลางคืนเนาะ ขอบคุณพี่อิมมากค่ะที่ให้โอกาส แล้วก็ใครมาดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตามพี่อิมด้วยพี่อิมเป็นพี่สาว เป็นพี่ที่น่ารักเก่งแล้วก็เป๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อิมค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ติดตามรายการ Wake Up Call by Coach Im ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย จันยาศรีบุญรัตนชัย
เออ ถูกเท้าเอวได้เท้าเอวได้เออ
<laughs> ผู้อำนวยการ
อืม
ตลาดในบ้านก็อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เขิน
ถูก อันนี้พูดมาแค่แหละได้แล้วค่ะ
<laughs>